สังคมเขาวิจารณ์อย่างนี้ครับ ยึดทางสายกลางหรืออุ้มลุงตู่
อืม
มันเป็นสองคำที่เส้นแบ่งมันเฉียดฉิว
เออ มัน
ต่อความเข้าใจของสังคมนะอาจารย์สังคมบางส่วนเขาก็เข้าใจว่าไอ้นี่มันไม่ใช่ทางสายกลางอันนี้มันเป็นการอุ้มลุงตู่เขามองอย่างนั้นจะเคลียร์อย่างไรดี
อันนี้เป็นความหวาดระแวงครับ อัน นี้ก็เป็นความหวาดระแวงให้ความเคารพกับเสียงข้างมากน้อยไป
สักครู่นึงกำลังต่อสายไปที่อาจารย์จรัญนะครับ
ในฐานะที่เป็นอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะคะ
สังเกตไหมครับไล่กันตั้งแต่
ค่ะ
5-4 ต่อด้วย
ค่ะแล้วก็มาเป็น 6ค่ะ
3-2-4และปิดท้ายด้วย 6-3 มันสามารถแบ่งขั้วความคิดในศาลรัฐธรรมนูญเป็น2ขั้วได้เลยขั้วความคิดที่1เป็นขั้วความคิดของตุลาการที่มาจากศาล
ค่ะ
โดยเฉพาะศาลฎีกาศาลปกครอง
อืม
อีกหนึ่งขั้วความคิดมาจากสายอาจารย์สายนักวิชาการสายผู้ทรงคุณวุฒิ
ผู้ทรง อ่ะไปกันที่อาจารย์จรัญเลยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์จรัญค่ะ
สวัสดีอาจารย์
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ค่ะ
อาจารย์ผมเอามติ 6-3 มาคลี่ดูแล้วก็ย้อนกลับไปดูมติเมื่อครั้งตั้งแต่พักงานลุงตู่ชั่วคราวนะครับ 5-4 ต่อมาก็เป็นที่รู้กันว่าเสียงมันแตกจาก 5-4 เป็น 3-2-4 แล้ววันโหวตจริงๆก็กลายเป็น 6-3 นะครับ สังเกตได้ว่าในศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยแบ่งเป็น2ขั้วความคิดชัดเจนเลยขั้วความคิดที่1ก็คือตุลาการที่มาจากสายศาลไม่ว่าศาลปกครองไม่ว่าศาลฎีกาผนึกกันเหนียวแน่นมากเป็นหนึ่งเดียวจริงๆเสียงไม่กระเด็นเสียงไม่แตกเลยอีกฝั่งหนึ่งเป็นตุลาการสายผู้ทรงคุณวุฒินี่ก็คิดอีกแบบหนึ่งคนละขั้วเลยอาจารย์วิเคราะห์ตรงนี้สักนิดสิครับ
ใช่ ผมวิเคราะห์จุดแรกเลยนะ คือ ไม่แปลกใจสำหรับผมเลยเพราะว่า
ครับ
คนที่ทำงานในฐานะเป็นผู้พิพากษาตุลาการเนี่ย
ครับ
ถ้ามีทางออกที่กฎหมายเปิดช่องให้ไปในจุดที่ moderate
ครับ
ได้ ท่านมักจะเลือกทางนั้นมากกว่าทางที่จะสุดโต่งไปทางซ้ายหรือทางขวา
ครับ
อืม
อันนี้เพราะฉะนั้นผมก็ ไม่แปลกใจครับว่า6เสียงเนี่ย5ใน6นั้นก็คือมาจากฝ่ายผู้พิพากษาตุลาการถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับก็มีฝ่ายที่เป็น ลูกหม้อดั้งเดิมของศาลรัฐธรรมนูญท่านเดียว คือท่านปัญญาอุชาชนเนี่ย
ครับ
ที่ท่านก็ไม่ได้มาจากสายผู้พิพากษาตุลาการ
ครับ
แต่ว่าท่านก็เติบโตมาตั้งมาในศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยทำงานในสายตุลาการเนี่ย
ครับ
สนับสนุนมาตั้งแต่เปิดศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ ครับ ครับครับเข้าใจว่าท่านปัญญาอุชาชนจะเป็นอดีตรองเลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ใช่ครับแล้วก็ความจริงมาทำงานในศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
โอ้ครับ
ตั้งแต่ยุคแรกของ
ก่อตั้ง
การก่อตั้งแล้ว
ศาลรัฐธรรมนูญ
โอ
ครับ
ค่ะ
เคโอเค
ผม
สรุปก็คืออาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่แปลกใจเพราะเข้าใจธรรมชาติของคนที่เป็นผู้พิพากษาคนที่เป็นตุลาการเข้าใจธรรมชาติว่า
เพราะ ใช่ครับ
ถ้ามีทางออกที่อยู่ตรงกลางจะเลือกทางนี้
จะสั่งนะ
ใช่ครับแต่ว่าต้องมีกฎหมาย
ไม่สุดโต่ง
เป็นเส้นทางให้ด้วยนะไม่ใช่ว่าจะอะไรอะไรก็จะหาทางสายกลางโดยไม่มีกฎหมายรองรับเลยก็ไม่ได้ครับ
ครับ โอเค
แต่ว่าปัญหาเนี้ยมันกฎหมายเปิดช่องให้แปลความได้เป็น3ช่องทาง
ทางออก ครับ
ก็เป็นที่เข้าใจอ่ะส่วนเสียงข้างน้อยก็เข้าใจได้ครับท่านอยู่ในสายของวิชาการในสายของ
ครับ
ผู้ปฏิบัติงานในทางอะไรล่ะรัฐศาสตร์ในทางนิติศาสตร์เนี่ย
ครับ
หลักวิชาโดยเฉพาะทางด้านรัฐศาสตร์เนี่ย
ครับ
ท่านก็ต้องมีอุดมการณ์ทาง เสรีประชาธิปไตยอันนี้เข้าใจครับ
สามเสียง ที่ชี้ว่าลุงตู่ควรจะจบแล้ว เพราะครบ8 ปีแล้ว อาจารย์ วิเคราะห์หลักคิดของคนกลุ่มนี้ว่า ยึดอุดมการณ์ทางด้านรัฐศาสตร์ยึดอุดมการณ์ทางด้านความเป็นเสรีประชาธิปไตยเป็นตัวตั้งเป็นตัวกำหนด ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเช่นนั้น
ท่านมองนี่ผมวิเคราะห์จากที่การได้ฟังความเห็นส่วนตนของท่านอาจารย์ดร.ทวีเกียรติมีนักคณิตนะฮะ
ครับครับ
ผมเนี่ยมีความเคารพท่านอาจารย์ดร.ทวีเกียรติ
ครับ ครับ
มาก่อนที่จะทำงานด้วยกันในศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ชัดเจนครับความคิดเห็นของท่านเนี่ยยืนหยัดอยู่บนว่า
ครับ
ต้องมีอุดมการณ์เสรีประชาธิปไตยครับ
ครับครับดังนั้นสังคมไทยจะไปต่ออย่างไรสังคมไทยควรยึดอะไรเป็นหลักระหว่างทางสายกลางๆล้อมชอมปณีประนอม
อืม อืม
หรืออุดมการณ์เสรีประชาธิปไตย โดยสมบูรณ์ โดยสมบูรณ์
ปัญหานี้ยากนะคุณดนัยนะผมวิเคราะห์ไว้อย่างนี้ครับ
ห้า
ผิดถูกก็ขออภัยนะผมวิเคราะห์ว่า
ห้า
ความเชื่อทางศาสนา
ห้า
และอุดมการณ์ทางการเมือง ต้องเคารพกันและกันเพราะ เป็นเอกสิทธิ์เสรีภาพพื้นฐานของทุกคนในระบอบเสรีประชาธิปไตยครับ
ครับ ครับ
เราต้องเคารพเพื่อนที่ มีศรัทธาอยู่ในต่างศาสนา
ครับ
เราต้องเคารพ ผู้ร่วมงานหรือเพื่อนร่วมชาติที่มีอุดมการณ์ทางการเมือง แตกต่างกับเรา แล้วแตกต่างแต่เราไม่แตกแยกประเทศไทยเป็นอุดมการณ์ใหญ่กว่า
ครับ
ความคิดเห็นความเชื่อทางการเมืองนี่ในความคิดของผมนะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ ครับ
ขอให้เคารพกันและกัน
ครับ
ฝ่ายข้างน้อยต้องได้รับ respect ต้องได้รับความเข้าใจให้มีโอกาสแสดงความคิดเห็นเหตุผลอย่างเต็มที่
ครับ
อืม
ครับ
แต่ฝ่ายข้างมากก็ควรได้รับการ ยอมรับให้เป็นทิศทางของประเทศ ในศาลเนี่ยไม่มีปัญหาครับระหว่างฝ่ายข้างน้อยกับฝ่ายข้างมาก
ครับ
ก่อนที่จะลงมติเราเถียงกันเต็มที่แต่พอลงมติแล้ว
ครับ
คำพิพากษาก็จะเป็นไปตามเสียงข้างมากครับ
โอเค โอเคครับอาจารย์
ค่ะ
สังคมเขาวิจารณ์อย่างนี้ครับ ยึดทางสายกลางหรืออุ้มลุงตู่
อืม
มันเป็นสองคำที่เส้นแบ่งมันเฉียดฉิว
เออ มัน
ต่อความเข้าใจของสังคมนะอาจารย์สังคมบางส่วนเขาก็เข้าใจว่าไอ้นี่มันไม่ใช่ทางสายกลางอันนี้มันเป็นการอุ้มลุงตู่เขามองอย่างนั้นจะเคลียร์อย่างไรดี
อันนี้เป็นความหวาดระแวงครับ อัน นี้ก็เป็นความหวาดระแวงให้ความเคารพกับเสียงข้างมากน้อยไป
โอ้
อ๋อเป็นความหวาดระแวงเหรอคะ
นิดนึงนะเพราะไม่เช่นนั้นนะ คำพิพากษาของศาลที่ออกโดยเสียงข้างมากทุกเรื่องแม้แต่เอกฉันท์นะก็ถูกหวาดระแวงว่าเฮ้ยคุณเข้าข้างเนี่ยคุณลำเอียงเนี่ย ทำไมไม่ให้เราชนะล่ะ
อืม
เห็นไหมครับ
อืม
อืม
เนี่ยเป็นเรื่องปกติของ
ครับ
คดีความครับแล้วถ้าเป็นคดีที่
ครับ ครับ
เดิมพัน มากๆมันก็จะ
ครับ
ยากครับ
ครับ
แต่ว่าอารยธรรมของประเทศเนี่ยควรจะต้องกลับมาจุดที่ว่าเราต้องมีข้อยุติสำหรับประเทศ
ครับ ครับ ครับ
สักจุดหนึ่งก่อน
ครับ
แล้วให้ประเทศเคลื่อนไปอะไรที่ไม่ดีไม่งาม เราก็หาทางที่จะชี้แจงวิจัยแล้วก็แถลงชักชวนให้ประชาชนมีความรู้แล้วปรับปรุงแก้ไข
ครับ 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 ที่อาจารย์บอกว่า ตุลาการหรือผู้พิพากษานั้นเลือกทางที่เป็นทางสายกลางนะครับเพราะว่าไอ้เกมหรือไอ้คดี8ปีเนี่ยไพ่ออกได้3หน้าครบ8ปีปี65หรือปี68หรือปี70ทางสายกลางที่อาจารย์พูดนะครับก็คือ8ปีครบในปี2568ก็คือตรงกลางเป๊ะๆเลยถูกไหมฮะ
68
ใช่ครับ
ไม่สุดโต่ง
อืม ได้สุดโต่ง
ทางฝั่ง 3เสียงนั้นที่ยึดอุดมการณ์เสรีประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์สุดโต่งไปนิดนึงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถ้าความหวาดระแวงของ ท่านที่แบบแหม เสียงข้างมากของท่านศาลเนี่ย ท่านจะ ไปอุ้มลุงหรือเปล่านะผมบอกให้นะถ้าท่านจะอุ้มลุงนะท่านต้องยันไป70เลยครับ
อ๋อฮะ
อ๋อถ้าจะ
ตรงนี้ไม่ใช่อุ้มครับตรงนี้แพ้ทั้งคู่และก็ชนะทั้งคู่
แพ้ทั้งคู่ชนะทั้งคู่ทั้งฝั่ง6แล้ว
แพ้อืม
ถูกไหมครับนี่
ก็ทั้งฝั่ง 3
อืม
ครับครับผมแล้วนี่คือ วิถีทางที่ประเทศต่างๆเนี่ยจะเคลื่อนตัวผ่านวิกฤตไปได้ครับ
โอเค โอเค
อ่ะ
อาจารย์ฮะทางฝั่ง6ดูเหมือนจะไม่ใยดีจะไม่ให้ราคากับบันทึกการประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครั้งที่500เลยนะอาจารย์ อย่างน่าแปลกใจอย่างน่าแปลกใจ
มิได้ครับ มิได้ครับ มิได้ครับคุณดนัยผมวิเคราะห์แล้ว รายงานการประชุมเนี่ยน้ำหนักของ authority น้อยกว่ามติ ของคณะกรรมการ
ครับ
อันนั้นเป็นคำพูดของสองท่าน ในการประชุมครั้งหนึ่ง
ครับ
แต่เวลาเราจะดูให้น้ำหนักเนี่ยเราต้องดูที่มติของคณะกรรมการนั้นท่านมีมติว่าอย่างไร
ครับ โอเค
อ๋อให้ยึดมติ
เห็นไหมครับและประเด็นเนี้ยยังไม่มีมติครับ
ครับ
ค่ะ
ฝ่ายข้างน้อยท่านถึงกลับไปหาเจตนารมณ์ใหญ่ว่าเฮ้ยเราไม่ต้องการให้ใครอยู่นานหรอกใครอยู่ในอำนาจนานแล้วมันก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นบ้าอำนาจเป็นยักษ์เป็นมารไปได้เพราะฉะนั้นท่านก็โดยสุจริตนะผมมั่นใจว่าทั้งสามท่านท่านก็ มีความเชื่อศรัทธาในแนวทางของท่านอย่างนั้นโดยสุจริตใจว่า ถ้าเผื่อเอาเจตนารมณ์ใหญ่ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันก็ชัดเจนครับไม่ต้องการให้ใครอยู่ในอำนาจ
อืม อืม
โอเค
นานเกิน
นานเกินเหตุเกินผลครับ
โอเค
ค่ะ
โอเค
อ่ะเข้าใจค่ะ
เอาละครับกราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์
ขอบพระคุณนะคะอาจารย์
ขอบพระคุณอาจารย์
ยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
คะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลนะคะอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่อยากจะบอกนะคะระหว่างสัมภาษณ์โอ้โห
ด้วยความเคารพเดี๋ยวใจเย็นๆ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 แล้วก็
โกรธขึ้นเต็ม ฟีดเลยแต่ใจเย็นๆก่อน
อย่าเผลอหันมาฟาดเราสองคนด้วยนะ
ก็คงโดนเบี่ยงๆบ้างแหละ
เราทำหน้าที่ในการล้วงเล็กๆใคร playmaker กลุ่มไหน คิดอะไร
มองยังไงใช่มองยังไงถึงมีมติออกมาแบบนี้แม้จะไม่ถูกใจคนเขาเรียกโดยเฉพาะในโลกโซเชียลก็ตามแต่ก็ต้องฟังไว้ค่ะ
ทำไมจึงทำอย่างนั้น เอาเป็นว่าผมก็เชื่อนะผมก็เชื่อว่า6เสียงที่มาจากตุลาการ ทำไมโหวตอย่างนั้น
ค่ะ
สิ่งที่ อาจารย์จรัญวิเคราะห์เนี่ยอย่างรู้ใจอย่างเข้าใจธรรมชาติ
ใช่เพราะอาจารย์ก็เคย
คนในสังคมเดียวกันนะโอเคผมเชื่อตามนั้นเลย
ใช่ เข้าใจหัวอกไงว่าการตัดสินการพิจารณาออกมาอย่างไรแต่มาฟังเสียงข้างน้อย
ตบท้ายเบรกนี้ด้วย ความเห็น คือในศาลรัฐธรรมนูญทุกคดีนะ
ค่ะ
ตุลาการแต่ละท่าน
จะมีมติ
จะเขียนมติที่เป็นความเห็น
ความเห็นส่วนตน
ส่วนตน
ใช่
จากนั้นจะเอาส่วนตนของทั้ง9ตนก็ทั้ง9ท่านนะไปเขย่าเป็นคำวินิจฉัยกลางที่มีผลผูกพัน
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
แต่ว่าแต่ละท่านคิดอย่างไร ต้องไปอ่านส่วนตน
ค่ะ
ฝั่งเสียงข้างน้อย3เสียง ที่อาจารย์จรัญวิจารณ์ว่าอาจจะสุดโต่งสักนิดนึง
หวาดระแวงไปหน่อย
สุดโต่งสักนิดนึง
ค่ะ
ยึดอุดมการณ์เสรีประชาธิปไตยสมบูรณ์แบบโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงบางบริบท ไปสักนิดหนึ่งอ่ะโอเค
ค่ะ
ถ้าฉะนั้นไปอ่าน คำวินิจฉัยส่วนตนของอาจารย์ทวีเกียรติมีนะกนิษฐ์ ฝ่ายเสียงข้างน้อยสักนิดสิครับเราตัดมาเฉพาะที่เป็นไฮไลท์กันแล้วกัน
ใช่ ใช่ที่ไฮไลท์นะที่เห็นว่านายกลุงตู่เนี่ยอยู่ครบ8 ปีแล้วนะคะความเห็นดังต่อไปนี้ค่ะไม่ว่าจะพิจารณาจากหลักนิติรัฐเจตนารมณ์แห่งรัฐธรรมนูญเจตนารมณ์ในการลงประชามติประเพณีการปกครองประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขประกอบกับบันทึกการประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครั้งที่
ฮะ
500/2561 วันที่ 7 กันยายน 2561 อันเป็นเอกสารราชการที่บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรความว่า
โอเคโอเค ทีนี้ ท่อนไฮไลท์ก็คือท่อนที่สอง
นี่เลย มีข้อความสอดคล้องไปในทางเดียวกันว่า วาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญนั้นเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2557 และครบวาระ 8 ปีในวันที่ 24 สิงหาคม 2565
อาจารย์ทวีเกียรติ
มีนักคณิตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
1ใน 3 1 ใน
ค่ะ
3เสียงข้างน้อยสรุปนะอาจารย์ทวีเกียรติยืนยันว่า ไม่ว่าจะมองจากหลักนิติรัฐ เจตนารมณ์แห่งรัฐธรรมนูญ
เจตนารมณ์ ค่ะ
เจตนารมณ์ในการลงประชามติ
ค่ะ
ประเพณีการปกครองของประเทศไทย
ค่ะ และบันทึกการประชุม
และรวมถึงบันทึกการประชุมกรทกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครั้งที่ 500/2561 มีข้อความสอดคล้องไปในทางเดียวกันหมดว่า
ค่ะ
ลุงตู่ครบ8 ปีไปแล้ว
ตั้งแต่ 65 ก็คือ 24 สิงหาคมที่ผ่านมา
โอเค ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ